โอเคไหมทันนะทันนะเพราะฉะนั้นค่า K เท่ากับความข้นของ C ยกกำลังสอง หารด้วยความข้นของ A หารด้วยความข้นของ B ยกกำลังสาม แล้วแทนค่าเข้าไปครับ มันก็จะได้คำตอบมาข้อหนึ่ง ตอนนี้สมดุลอาจารย์ต้องฝากไว้นิดนึง ให้ไปดูแลบ แลบที่มันออกข้อสอบเป็นประจำก็คือทดสอบเหล็ก เหล็กสามบวก เอ๊ะตรงนี้มันอะไรนะไอ้ ไอ้ตรงนี้มันอะไร ข้างบน อ่ะ ทดสอบเหล็กสามบวกในแลบมีวิธีการทดสอบอยู่สามวิธี ต้องไปดูเลยนะ เหล็กสามบวกนี่สีเหลือง อยู่ตัว ถ้าเหล็กสองบวกสีเขียว ถ้าเหล็กสามบวกสีเหลือง stable แลบนี้ต้องได้ เลือดคนเรานั้นเหล็กสองบวก ฮีม ฮีมเหล็กสองบวกจับกับฮีโมโกลบิน สีแดง แต่ตัวไอออนอิสระเป็นสีเขียว แต่ถ้าเลือกปูปลาหมึกหอยโข่ง สีน้ำเงิน copper สองบวก ในแลบ เล่มสามโอ้โหเล่มสามต้องดูเยอะนะ ทดสอบด้วยไทโอไซยาเนต จะได้ไทโอไซยาเนโตไอออน three ไอออนสารละลายสีแดง ถ้าเติมไฮโดรเจนฟอสเฟต ต้องใช้ไฮโดรเจนฟอสเฟตสองโมล จะได้ตะกอนสีขาวของไอออน three ฟอสเฟต ถ้าเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไป จะได้ตะกอนเบาสีน้ำตาล จะได้ตะกอนเบาสีน้ำตาล ระวังนะ ตรงนี้อยู่ในเรื่องกรดเบส สองอันนี้อยู่ในเรื่องของสมดุลเคมี โอเคนะ และอีกอันหนึ่ง ต้องฝากไว้เลยก็คือ ทดสอบเหล็กสองบวก เหล็กสองบวกมีอยู่สองเรื่อง สมดุลเคมี กับ เคมีไฟฟ้า ไฟฟ้าเคมี ถ้าไปเรียนในมหาลัยก็เรียกเคมีไฟฟ้าแต่ม.ปลายเขายังเรียกไฟฟ้าเคมีอยู่ ตรงนี้คือการผุกร่อนของตะปูเหล็ก การผุกร่อน ของตะปูเหล็ก อย่าลืมนะ ใส่โพแทสเซียม เฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรี มันจะได้โพแทสเซียมไอออนทูเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทรีตะกอนสีน้ำเงินเข้ม deep blue เลย โอเคนะ อันนี้ต้องได้ ถ้าไม่ได้อย่าเพิ่งสอบ เพราะนั้นทดสอบ เหล็กสามบวกต้องได้ ทดสอบเหล็กสองบวกอยู่สองเรื่องตะปูเหล็ก ถ้าใครเรียนเรื่องเล่มสี่ไฟฟ้าเคมีจะ ใช้ตะปูหกตัว ใช้ตะปูหกตัว มีอะไรสงสัยไหมถาม โอเค ทันนะ ถามว่าเหล็กสองบวกต้องเตรียมใช้ใหม่ๆ เตรียมใช้ใหม่ๆ เพราะมันจะเปลี่ยนเป็นเหล็กสามบวก จะเปลี่ยนเป็นเหล็กสามบวก เขาเตรียมจากอะไร อยู่ในเรื่องของสมดุลเคมีเคมีเล่มสาม เตรียมจากอะไร เตรียมจากอะไรในแบบเรียน ใครตอบได้อุ้ยยังไม่ได้ให้หนังสือเลย ใครตอบได้ให้เป็นหนังสือเร็ว เหล็กสามบวกเตรียมจากอะไร ไอ้เหล็กสองบวกนี่เตรียมจากอะไรเตรียมใช้ใหม่ๆ อ่ะผมบอกให้ใบมอซอน เขาใช้สารก็คือมอซอน มอซอนคืออะไร อยู่ในแบบเรียน <laughs> มอซอนคืออะไรวะ มอซอน เอ็น เอช สี่ เอฟ อี เอส โอ สี่ ตัวนี้เหล็กสองบวก ถูกไหมตัวนี้สองลบ ตัวนี้บวกหนึ่งทำไงเป็นศูนย์ล่ะ เพราะนั้นตัวนี้ก็ต้องห้อยสอง และตัวนี้ก็ห้อยสอง บวกสองบวกสองเป็นบวกสี่ลบสี่ก็เป็นศูนย์ เออเดี๋ยวต้องแจกหนังสือให้หมดก่อนนะ มอซ้อน โอเคนะ ฮะ ถามว่าปฏิยานี้ได้อะไร ได้อะไร <laughs> บี เอ บวก สอง เอ็น เอ บวกบานาน่า บวกน้ำตาลบวกกะทิกะทิกะทิเห็นไหมกล้วยบวชชี ถ้าตัดกะทิออกไปก็เป็นกล้วยอะไร กล้วยเชื่อม ถ้าตัดน้ำตาลออกโดนแสง กล้วยอะไรนะ โอ้กล้วยตากโอ้โหมันเก่งมากเลยนะไม่น่าเชื่อเลยนะ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลย อ่าโอเคนะ ขั้นรายการ ลิงทำให้ลงทำไงวะ ลิงเนี่ยทำให้ลงทำไง ตัดสลีไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ต้องคุณได้ลงส่วนลิง ถูกไหมลิงกับลิงตัดกันได้ลง <laughs> ต่อดีกว่า โอเค ต่อไป เลขออกซิเดชัน เฮ้ย เฮ้ย เลขออกซิเดชัน เลขออกซิเดชันเนี่ยนักเรียนจำไว้เลยเห็นน้ำ เห็นแอมโมเนีย ขอโทษ เลขออกซิเดชันเนี่ยนะ เห็นน้ำ เห็นแอมโมเนีย เห็น ซี โอ ศูนย์ไม่ต้องไปคิด เป็นศูนย์ อ่ะ ถามว่าเลขออกซิเดชันของ เอฟ อี เอฟ อี สาม โอ สี่ เอฟ อี สาม โอ สี่ เลขออกซิเดชันของเหล็กเป็นเท่าไหร่ อ่ะใครตอบถูกก็ไปเลยหนังสือเร็ว เอาง่ายๆ ฮะ เลขออกซิเดชัน เอ่อทางบ้านก็ตอบได้นะ เดี๋ยวส่งหนังสือไปให้ ระวังข้อสอบเข้ามหาลัยออกมาหลายทีแล้ว ให้หาเลขออกซิเดชันของ เอฟ อี สาม โอ สี่ เลขออกซิเดชันของเหล็กเป็นเท่าไหร่ อ่ะใครตอบ บวกแปดส่วนสาม ศูนย์ ไปเรียนกวดวิชากันมาก็เป็นแบบนี้หมด ศูนย์ก็มีอยู่สำนักเดียว พอดีตอบอะไร บวกสองกับบวก บวกสามไอ้หนุ่มมาเลยมึงมาคนไหนวะตอบมามาเรียกมึงมึงมึงมามาเลยอ่าอ่าเออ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 มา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 โอ้โห โรงเรียนอะไรเนี่ย โคกสำโรงลพบุรีใช่ไหมโอ้โหวันนี้ลพบุรีมามากินเรียบเลยนะลพบุรีนะชื่ออะไรนะ เฉลิมเฉลิมพลนะเฉลิมพล อยู่มไหนมห้าโอ้โหมห้าแล้วมึงเรียนอาจารย์รู้เรื่องไหมรู้เรื่องโอ้โหมึงต้องเข้าเรียนอะไรนะมึงจะเรียนอะไรเนี่ย อยากเรียนแพทย์เองจะได้แพทย์ตามความสมปรารถนาเพราะหนึ่งเองคิ้วเหมือนณเดชน์ คิ้วเหมือนณเดชน์เห็นไหมอย่างเงี้ยคนอย่างเงี้ย เอ่อจะเข้าได้ สอง เอ่อรูปหน้าเป็นรูปไข่ ผมหยิกหยักโศกข้างหน้าอย่างนี้พวกนี้เรียนเก่งชื่ออะไรนะเฉลิมพลนะขอให้เข้ากันได้ เฉลิมพลนะเธอจำฟังอาจารย์ไว้นะปีหน้าเนี่ยเองต้องติดหมอ และเองไม่เชื่อ มาหาอาจารย์อีกทีเลยต้องได้ เพราะดูโง่เฮงแล้วดูลายมือประกอบอีกทีโอ้โห ชัด ดิ้งดอยดอยมือยิ่งชัดมากเลย โอ้โห เองระวังอย่างเดียวเรื่องผู้หญิงเองอย่าเสียรู้ผู้หญิง เองอย่าเสียรู้ผู้หญิงนะเข้าใจไหม เข้าใจไหม ผู้หญิงเนี่ยรักเราจริงมีคนเดียวคือแม่ นะเฉลิมพล เชื่ออาจารย์ได้เหรอ ไม่น่าเชื่อเลย ที่จังหวัดมีลิงเยอะไหม เยอะเยอะนะเออดีมากเลย <laughs> อ้าวเฮ้ยอย่าลืมนะ ในตุในเรื่องนี้มีตัวยกเว้นอยู่สามตัว มีตัวยกเว้นอยู่สามตัวที่นักเรียนต้องคอยดู ก็คือ เอฟ อี สาม โอ สี่ อยู่ในเคมีเล่มสี่ เอ็ม เอ็น สาม โอ สี่ พี บี สาม โอ สี่ อยู่ในเคมีเล่มสี่ ตัวนี้เป็น mixed oxide ออกไซด์ผสม ระหว่าง เอฟ อี สอง เอฟ อี เอฟ อี โอ ผสมกับ เอฟ อี สอง โอ สาม ตัวนี้ก็ เอ็ม เอ็น โอ ผสมกับ เอ็ม เอ็น สอง โอ สาม ตัวนี้เป็นผสมระหว่าง พี บี โอ พี บี โอ สอง ผสมกับ สอง พี บี โอ แปลกนะ เอฟ อี สาม โอ สี่ เอ็ม เอ็น สาม โอ สี่ พี บี สองบวกหนึ่งเป็นสาม โอ สองกับสองเป็นสี่ มันเป็นออกไซด์ผสมครับ เพราะนั้นจะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกแปดส่วนสาม ไม่เกิด มันจะเกิดเป็นบวกสองกับบวกสาม บวกสองกับบวกสาม บวกสี่เพราะออกซิเจนมันลบสอง สองตัวลบสี่ตัวนี้บวกสอง ลบสองห้ามเอาจำนวนโมลมาคิด สามตัวเนี่ยต้องจำให้ได้ เหมือนกับไฮโดรไลซิส ไฮโดรไลซิสโซเดียม ไฮโดรเจนซัลไฟซัลไฟ โทษ ไฮโดรไลซิส เค เอช เอส โอ สี่ สาหร่ายเป็นอะไร ใครตอบถูกให้สองเล่มเลย <laughs> ใครตอบถูกให้สองเล่มเลย ไฮโดรไลซีส เค เอช เอส โอ สี่ เกลือที่เกิดจากกรดแก่บวกเบสแก่ไม่เกิดไฮโดรไลซีสสาหร่ายเป็นกลาง pH เป็น pH ของน้ำ เกลือที่เกิดจากกรดอ่อนเบสแก่สาหร่ายเป็นเบส เกลือที่เกิดจากกรดแก่เบสอ่อนสาหร่ายเป็นกรด เกลือที่เกิดจากกรดอ่อนเบสอ่อนต้องดู เค เอ กับ เค บี ถ้า เค เอ เท่ากับ เค บี สาหร่ายเป็นกลางถ้า เค เอ มากกว่า เค บี สาหร่ายเป็นกรดถ้า เค เอ น้อยกว่า เค บี สาหร่ายเป็นเบส ถามว่าตัวนี้เป็นอะไร เป็นอะไรนะ เป็น เป็น ใครยกมือดิ ตอบอะไรนะ เอากดมาเลยถูก เฮ้ยระวังนะตัวเนี้ยใครจะตอบกลางหมดเลย มีตัวเดียว โอ้โหโรงเรียนอะไรนะ เซนโยเซฟ เซนโยเซฟใช่ไหม อยู่ที่ไหนนะ ทิพวรรณอยู่ที่ไหนนะ เซนโยเซฟทิพวรรณแล้วอยู่แถวไหนอะ อยู่จังหวัด สมุทรปราการนะโอ้โหเธอดีมากเลยแล้วเธออยากเรียนอะไรจ๊ะ อยากเป็นหมอนะเออเธอน่าจะเป็นหมอ ชอบหมออะไรหลังด็อกเตอร์แดนซ์กับ หมอลำอ่ะต่อไปได้หมอ เดี๋ยวนี้มาใกล้ๆอ้าวละเธอไปสองเล่มเฮ้ย ตัวนี้อยู่ในแบบเรียนนะ เธอต้องระวังเลยครับตัวนี้อยู่ในแบบเรียนข้อสอบมาหลายครั้งแล้ว พอดี K A ของ S S O สี่ลบหนึ่งเนี่ยมันมากกว่า เค ดับเบิลยู มันมากกว่า เค ดับเบิลยู มีตัวนี้ตัวเดียวนะ เฉพาะตัวนี้ตัวนะไม่ใช่ตัวแรก เพราะนั้นปรากฏว่า ตัวหมู่หนึ่งไม่เกิดไฮโดรไลซิส ตัวที่เกิดไฮโดร เอส เอส โอ สี่ลบหนึ่ง ไปบวกกับน้ำปรากฏว่ามันมีค่า เค เอ มากกว่า เค ดับเบิลยู เพราะนั้นมันให้ไฮโดรเจน มันให้ไฮโดรเจนครับ กลายมาเป็น เอส สาม โอ บวกไปบวกกับ เอส โอ สี่ สองลบ เพราะนั้นสาหร่ายเป็นกรดครับต้องระวังเลย เป็นกรด ต้องเป็นกรด เหลืออีกนะเหลืออีก ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อ เพราะนั้นเห็นอ้าวยังมองไม่เห็นดิ อ้าว เห็นแอมโมเนียเป็นอะไรเป็นศูนย์ ฟอสเฟตมันลบสามเพราะนั้นโคบอลต์ต้องบวกสาม ซี โอ เป็นศูนย์นิกเกิลเป็นศูนย์ เห็นไหม ซี โอ เป็นศูนย์นิกเกิลต้องเป็นศูนย์ แอมโมเนียมเป็นบวกหนึ่งสองตัวบวกสอง ซี แอล มันลบหนึ่งสี่ตัวลบสี่ก็เป็นบวกสอง แค่นี้ก็รู้แล้วตอบข้อ ตอบข้อ ตอบข้อสาม ตอบข้อที่สาม ต่อไปครับนักเรียนครับ โอ้โหอันนี้เธอต้องระวังเลย เอาหลายเรื่องมาผสมกัน กำหนดข้อมูลให้ในนี้สาหร่ายข้อใดเมื่อเติมซิลเวอร์ไนเตรตแล้วไม่ตกตะกอน ซิลเวอร์เธอต้องรู้เลยว่าซิลเวอร์ไนเตรตเนี่ยทดสอบอะไร นักเรียนต้องรู้ว่าซิลเวอร์ไนเตรต ต้องใช้ทดสอบคลอไรด์ครับ มันได้ตะกอนสีขาวของซิลเวอร์คลอไรด์ เหมือนแบเรียมคลอไรด์ ใช้ทดสอบซัลเฟต ได้ตะกอนสีขาวของแบเรียมซัลเฟต ตะกอนสีขาว <laughs> เร็ว อยากรู้ว่าเป็นตะกอนสีขาวของซิลเวอร์คลอไรด์หรือแบเรียมซัลเฟตทำอย่างไร อยากรู้ว่าเป็นตะกอนสีขาวของซิลเวอร์คลอไรด์หรือแบเรียมซัลเฟตทำอย่างไร อยู่ในเคมีเล่มสาม ทำไงวะ ทำไง ยกมือ อยากรู้ว่าตะกอนสีขาวตัวเนี้ย เป็นของซิลเวอร์คลอไรด์หรือเป็นของแบเรียมซัลเฟตทำยังไง อยู่ในเคมีเล่มสาม ละลายน้ำตะกอนสองตัวไม่ละลายน้ำ เออเหมือนกับเธอจะทดสอบยังไงว่าเป็นน้ำ ชิม ถ้าเป็นกรดละมึงลิ้นหลุด ถูกไหม เออใครได้ จะทดสอบยังไงว่าตะกอนสีขาว เป็นของซิลเวอร์คลอไรด์หรือของแบเรียมซัลเฟตจะทดสอบว่าเป็นตัวไหนทำอย่างไร ทำไงนะ ใส่กรดผิด สาธิตนครปฐม เอาบ้างสิ ทำไง ทำไง เอาข้างหลัง เปลี่ยนเป็นหนังสือดีกว่า เออทำยังไงทำยังไง ข้อสอบออกเป็นประจำ อ่าทำไง ฮะ เผาไม่ได้ ทดสอบสารโดยการเผาสารป่นปี้หมด <laughs> ทำไงเธอ เติมสาหร่ายแอมโมเนียมาเลยเธอโอ้โหเก่งมากเลยเว้ยโรงเรียนอะไรนะ ฮะ จุฬาภรณ์จังหวัดอะไร นะ ปทุมธานีโอ้โหจุฬาภรณ์นะโอ้โห เธอนะโอ้โหเฮ้ยระวังนะมันออกข้อสอบเลยนะจุฬาภรณ์ใช่ไหมแล้วเธอชื่ออะไรจ๊ะ ภพรนะเธอจะเข้าอะไรคะ หมอเห็นไหม ติดแน่ติดแน่ นะแล้วเธอ เออ อ่าขอให้ เข้า หมอ หมอมหาลัยไหนอ่ะ เออหมอศิริราชหมอมหิดล หมอมหิดลได้ ตาม ที่ ปรารถนาปรารถนาความจริงละมืออาจารย์สวยนะอาจารย์หวัดนะปรารถนา อ้าวเธอนะ จะดูดวงไหม <laughs> เธอไม่ต้องดูแล้วครับเธอเข้าได้แล้ว เฮ้ยอย่าลืมนะ อันนี้ไม่รู้มันออกเป็นประจำ ถ้าเป็นตะกอนตัวนี้ใส่สาลายแอมโมเนียลงไป silver chloride บวกกับสองโมลของแอมโมเนีย มันจะได้ เอ จี แล้วก็ เอ็น เอช สามห้อยสอง แล้วก็ ซี แอล เอ คิว ตัวนี้เป็นตะกอนตัวนี้เป็น เอ คิว มันมีชื่อว่า diamine silver one chloride diamine silver silver one chloride อย่าลืมนะครับนักเรียนครับต้องฝากตัวนี้ไว้เลย ต้องฝากตัวนี้ไว้เลย การทดลองอยู่ในเล่มหนึ่งบทที่สาม แต่แลบ ก็ไปผสมกับเล่มสาม บทที่สอง <laughs> ยังไม่หมด ต่อไปครับ ดีมากครับที่ตอบถูกตอนนี้ นักเรียนครับ เรารู้แล้วว่า silver nitrate เนี่ย ใช้ทดสอบ คลอไรด์ อันนี้เธอต้องใช้ความรู้เคมีเล่มหนึ่งบทที่สามนะ แสดงว่า แล้วไม่ตกตะกอนแสดงว่าไม่มี คลอไรด์อยู่นอก coordination sphere โอ้ตรงนี้ต้องต้องวางนิดนึงต้องระวังนิดนะ สารประกอบเชิงซ้อน เช่น เค สาม วงเล็บ เอฟ อี แล้วก็ ซี เอ็น หก นี่เป็นสารประกอบเชิงซ้อน ตรงนี้เราเรียกว่า central atom อยู่ในเคมีเล่มหนึ่งบทที่สาม ตรงนี้เราเรียกว่า ligand ตรงนี้เราเรียกว่า coordination sphere เฮ้ยระวังนะ โอเคไหมโอเคไหมอยู่ในเคมี เล่มหนึ่งบทที่สาม ระหว่าง ligand กับ central atom จับด้วยพันธะ dative bond เนี่ยเธอร้องไห้กันมาหลายคนแล้ว ไปดูหนังสือ ฝนทำไมตก เพราะฝนไม่ดูหนังสืออ่ะเพราะว่า เห็นไหมเหล็กโลหะ โลหะจับกับ ซี เอ็น โลหะจับกับซีโลหะจับอะโลหะเธอก็ชอบจับกันด้วยพันธะไอออนิก ไอออนิก ไอออนิก ผิดเลย โควาเลนต์ ที่จับกันแล้วจับกันด้วยพันธะโควาเลนต์นั้นหนึ่งมีอะโลหะรวมกับอะโลหะ สองโลหะก็คือเบริเลียมกับโบรอนกับอะโลหะ สามสารประกอบเชิงซ้อนระหว่างเซนตรัลอะตอมกับลิอะไรลิแกน แล้วไปเรียนในมหาลัยเยอะเลยไอ้พวก coordination sphere เพราะฉะนั้น อย่างเนี้ยลักษณะข้อสอบ สวยมากเลยวัดทุกเรื่อง เธอก็ดูเลยเช็คกอไก่ข้อเดียวก็พอแล้ว ต้องไม่มีคลอไรด์อยู่นอก coordination sphere เพราะสารที่อยู่ใน coordination sphere จะไม่แตกตัวเป็นไอออนอิสระ ต้องไม่มีคลอไรด์อยู่ใน coordination sphere อุ้ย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  ทำไมมัน อย่าลืมนะครับ หมด หมดเวลาของอาจารย์แล้วเธอก็ยังถามได้ทาง Facebook ทางอะไรทางอะไรไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจ